ไม่ใช่แค่ฟังเพลงฟังพวกคุณพูดคุณไม่ใช่แค่ฟังเพลง
อ๋อไม่ค่ะ
คุณรู้จักเขา
เราโตมาด้วยกันแล้วมันก็ดีไปกับเขาเหมือนเรา follow ไปกับเขาด้วย
จำได้ว่า moonwalk ครั้งแรกเขาปีอะไรที่โมทาวน์กี่วินาที
จำได้อย่างนั้นเลย
จำได้หมดค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ว่าอิทธิพลธรรมดามันเป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างได้ด้วย
คือถ้าตอนนี้ไมเคิลออกมาบอกว่าสมมุติว่าเขาบอกว่าเขายังไม่ตายหนูก็ดีใจอะค่ะไม่โกรธด้วย
ไม่โกรธด้วย
คือเขาจะว่าเขาลวงโลกหนูก็ไม่ว่าเขาเพราะหนูรักเขามาก
ไปเดินเจอไมเคิลเดินอยู่ซอยนานานี่ก็ดีใจ
ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากัน
อ้าวเอ็งมาเที่ยวซอยนานาเนี่ย
ไม่ใช่ไปเจอไมเคิลไม่ใช่เจอไมเคิลต่างนะ
เอาไม่ได้ไหม เราก็ดีใจ
ดีใจดีใจไม่
เราจะรู้สึกงั้น
ไม่โกรธเขาจะทำอะไรผมก็ไม่โกรธจะทำอะไรผมก็ไม่โกรธครับ
ว่ากันไม่โกรธไม่โกรธ ไม่โกรธจริง
ขอให้มีชีวิตอยู่
ขอให้อยู่เธอ
เวลาพูดตรงนี้ท่านผู้ชมว่าเอ๊ะทำไมไม่ถามเบนสักทีไม่ถามเบนสักทีใช่ไหมท่านผู้ชมอาจจะนั่นเดี๋ยวนะถ้าถามเบนเดี๋ยวก่อนไม่ได้
เพลงขึ้นเลยอ่ะเบนเอาอย่าง
ถ้าถามเบนต้องใจเย็นๆและเงียบๆกันนิดนึงนะครับเพราะเบนมาวันนี้มาด้วยความรักจริงๆนะรักในไมเคิลแจ็คสันรักพวกเราเพราะนี่เส้นเสียงอักเสบมากผมจะถามเขาได้เขาจะตอบใช่ไม่ใช่
ค่ะ
และจะตอบได้น้อยมาก
หรือไม่ก็ถามหนูก็ได้ค่ะหนูล่ามเขาค่ะ
ครับผมเคยถามผมถามเขาคำถามแล้วเมื่อกี้ถามมาตั้งแต่คำถามแรกแล้วว่ามาทำไม ผมถามทำ อิทธิพลเขา
ด้วยหัวใจค่ะด้วยหัวใจ
อ๋อด้วยหัวใจเมื่อกี้ที่ถาม
เขามาด้วยหัวใจ
มาด้วยหัวใจรักเขามากไหม
มากสุด
ดูสิ
ๆสุดชีวิตเจิดมากไมเคิลนี่สุดๆของเบน
สุด เหรอคุณร้องเพลงแรกของเขาที่เพลงที่คุณชอบมากๆของไมเคิลเพลง
ผมช่วยแปล
แจ็คสัน5ฉันรู้
อ๋อ เหรอ
ฉันรู้ เขาร้องเพลงแจ็คสัน5เป็นเพลงแรกๆของ
เธอถามน่ารัก
เพลงเบนครับ
เพลงเบน
เพลงเบน
เด่นนะครับเพลง
เสียดายวันนี้
เบนพี่ว่าเบนกลับบ้านเถอะนะคะ
ใช่
ใช่ใช่
พี่ตินาค่ะบอกแล้วไง
ใช้ส่งกระแสจิตคุย
ว่า อ๋อ
เพลงอยู่บ้านท่าทางเหงามากเลยนะ
คุณชอบอะไรในตัวไมเคิลแจ็คสัน มากเป็นพิเศษ
คือตั้งแต่เด็ก พอพูดถึงไมเคิลแจ็คสันนี่เรารู้สึกถึง พลัง คือเราฟังเพลงหรือดู MV หรือดูคอนเสิร์ต ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีอะไรกระยุกกระยิกหรือว่าในหัวมันจะต้องหรือจะต้องฮัมหรือจะต้อง
ต้องลุกอ่ะ
คือมีพลังคือเขาสามารถเป็นคนที่ส่งพลังให้กับทุกๆคนในโลกนี้
ทั้งที่บางครั้งก็เป็นเพลงเร็วบางครั้งก็เป็นเพลงช้า
ใช่ครับใช่ครับคือถ้าเกิดใครติดตามไมเคิลแจ็คสันจะรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นแค่นักร้องที่ร้องเก่งหรือว่าไม่ใช่นักเต้นเขาเป็นนักดนตรีเป็นนักแต่งเพลงซึ่งเขียนเนื้อดีมาก
ช้า
การจากไปของเขาคุณรู้สึกไหมว่ามันเสียหายขนาดไหน
คือ ผมเหมือนกับที่อาต่อยพูดถึงวงการเพลงไทยบ้านเราซึ่ง เวลามีเขาอยู่แล้วเราไม่เห็นค่าเขาว่า ซึ่งทุกคน มีข่าวอะไรไม่ดีซึ่ง ไม่รู้จริง ซึ่งพอเข้าไปแล้วก็พอมารู้ความจริงแล้วก็ สายไปแล้วทุกอย่างมันสายไป
เพลงไหนของไมเคิลแจ็คสันที่คุณชอบที่สุดมันจะต้องเป็นปัญหาแน่นอนเพราะคุณมีตั้ง20กว่าคนมันจะแย่งกันร้องว่าเพลงนี้ฉันก็ชอบเพลงนี้ก็ชอบแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรในคอนเสิร์ตเดี๋ยวไปว่ากันแต่ถามว่าเพลงไหนถ้าให้เลือกได้ฉันชอบที่สุดเพลงนี้เพลงอะไร
Man in the Mirror ค่ะบอกแล้วมันเป็นเพลงแรกแล้วก็ชอบเพลง
เพราะคุณร้องเพลงแรก
Human Nature อยากให้คนไปฟังเนื้อเพลงเพลงนี้เพราะว่าถ้ารู้เนี่ยจะรู้เลยว่าเขาแต่งอยู่ในห้องที่นิวยอร์ก
โอ้โห <laughs>
แล้วก็ชอบ
คนนี้เขาละเอียดครับ
ละเอียด
ละเอียด
คนนี้เขา
มาก
ทาชอบ
แฟน
ไมเคิลไมเคิล
มาก
จริงๆฮะเขา
ไมเคิลไม
แฟนคลับไมเคิลของจริงอะ
เคิลไมเคิล
คุณในความจริงจะไม่ถามคำถามนี้จะพูดให้ฟังวันที่เขารู้ข่าวว่าไมเคิลตาย เราเสียใจแน่นอนแต่คนนี้ไม่ใช่เสียใจนะฮะ
พินาศค่ะ
คนนี้ร้องไห้ร้องอยู่นั่นด้วยที่นา
ร้องเหมือนกันร้อง
ทาไปหาจิตแพทย์ค่ะ
ร้องด้วยเหรออ๋อด้วยเหรอ
ผมเป็นคนผม
เหรอ
หนูไปหาจิตแพทย์ค่ะ
เหรอ
นี่ยอมรับก็จะไม่รู้จะยอมรับยังไงแล้วเนี่ย
<laughs>
เออ
พินาศจนต้องไปหาจิตแพทย์
ร้องขนาดนั้นเลยเหรอ
คือมันซึมเศร้าไปเลยค่ะ2 อาทิตย์แล้วในที่สุดจนทีมงานบอกว่าไปหาจิตแพทย์เถอะ
อืม
เพราะทาบอกว่าทาไม่จริงๆ
เฮ้ยนี่เหมือนไมเคิลมากเลยนะ
เออ
เพราะทาบอกว่าทาไม่เชื่อว่าเขาตาย
เหมือน อืม
ทาบอกนี่เพอเจอร์พวกนี้ CNN อะไรก็ไม่รู้เลยเพอเจอร์เป็นไปไม่ได
เออ้
เขาไม่ตาย he's not dead he's not dead no way no way no way
อยู่อย่างนั้นอะ
อยู่อย่างนั้นอะแล้วทุกคนบอก come on
ทำไมตอนนั้นไม่ไปหาที่นาเพราะที่นาก็เป็นแบบนี้
ไม่
ที่นา
พี่นาไม่สบายใจ
ที่
มาสักพักทากับพี่ตินามานั่งคุยกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราน่าจะไปเจอกันตอนนั้นเนอะอะไรอย่างงี้
นา เออ พี่นาเป็นไงตอนนั้นที่นาเป็นไง
ก็ตอนนั้นดูข่าวโอ้โห
ตอนนั้นปล่อยข่าวเองนะมาหนึ่งใน CNN ด้วยอะตอนนั้น
เหรอเหรออ๋อปล่อยข่าวให้คน
อะไรนะ
เป็นหนึ่งในทีมงาน
รู้ทั่ว
CNN
อ๋อ
ที่บอกเขาทั่วเลยนะไมเคิลตายแล้วไปตายคือโทรศัพท์เที่ยวบอกชาวบ้านเขาอ่ะ
ไปแล้ว คืออยู่หน้าทีวีตลอดค่ะดูข่าว
อืม
CNN ดูข่าวพวกแบบ entertainment อะไรทุกอย่าง แล้วก็แม้กระทั่งไป
อืม
search ในอินเทอร์เน็ต
อืม
เอาพวกบทสัมภาษณ์ แล้วก็มิวสิกวิดีโอคอนเสิร์ต
อืม
แล้วก็แบบข่าวทุกอย่างเอาแบบ
อืม
ดูหมด
ดูหมดเลย
ดูไปร้องไป
โดยเฉพาะงานศพ
อืม
งานศพเขาคนนี้ขึ้นมาพูดทีนึงก็
Memorial
โอ้โหแบบ
พินาศ
โอ้ แล้วก็โทรหาน้องสาวบอกน้องสาวบอกว่า
เออ
คุณดูอยู่ป่ะ คือแบบน้องสาวก็ร้องไห้
เออเออเออ
น้องสาวก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าแบบ
โถดู
เฮ้ยเหมือนเราร้องเหมือนกับเป็นคนในครอบครัวของเราที่จากเราไปอ่ะคือแบบมัน feeling มัน <coughs> บอกไม่ถูกอะพี่มันไม่น่าเชื่อว่าคนที่ทำอะไรให้เยอะกับวงการเพลงเนี้ยคือจะไปแบบอย่างเงี้ยคือไม่น่าเชื่อแล้วเขาจะมีคอนเสิร์ตอีกอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย
คุณ อืมแล้ว
แล้วมี
เตรียมตัว
ตายแล้ว
อิทธิพลกับเรามากขนาด
มาพร้อมอะไรเงี้ยคือแบบ
อืมอืม
นี้
คือมันเหมือนกับว่ามันสะท้อนอะไรเราบางอย่าง เกิดวันหนึ่ง เราตายง่ายๆขึ้นมาแบบเขาเนี่ย
เออ
มัน เราก็อ๋อเราแค่นี้เองเหรอ
เออเออ
ชีวิตมันแค่นี้เองเหรอ
เออ
ต่อให้อยู่เป็นเทพอยู่เป็น จะมาตายง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ
That's it. This is
เราเลยนี่คือ
This is it.
this is it นี่คือการรวมตัวที่เราบอกไม่ได้พ่อเราเทพเราจะมาแบบนี้ไม่ได้
Yes it is เออ แค่เนี้ย
ไม่ได้
โอ้โห
ผมยอมไม่ได้
ไม่ให้จบแบบนี้
โอ้โห
ใช่เพราะวันนั้นพอตายปุ๊บถามคุณปิ่นแล้วผมซึมไปวันสองวัน
อืม
นั่งปิ่นหัวเราะมันเป็นอะไรเป็น
เออเออ
น้ำตามันคลอ
เออเออเออ
แล้ววันแรกที่รู้ข่าวเนี่ยไปถามคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรม
เออ
ผมโทรไปเลยไม่รู้โทรไปทำไม
เออ เออ
พี่บูลย์ครับไมเคิลตาย
เออ เออ
แกรับประมาณ 10 โมงเช้าอ่ะ
เออ
อะไรเจว่าไงนะ พี่บูลย์ครับไมเคิลแจ็คสันตายเฮ้ยจริงเหรอจริงครับพี่ ผมต้องการทำอะไรสักอย่างนี่นานมาแล้วแต่
อ่า
อา
วันแรกที่ตาย
อ่า
กูโทรไปโซนี่ด้วยนะ
จน ใช่จน
เออ
แล้วไปขอซีดีทั้งหมด
เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นก็คงจะเป็นอันเนี้ยผมก็ว่าถูกต้องที่จะต้องทำแบบนี้แล้วเพราะว่าโซนี่ก็ถือลิขสิทธิ์ของไมเคิลแจ็คสันในเมืองไทย
เออ อืม
วิธีเดียวที่เราทำได้ก็คือเราต้องมาร่วมมือ
ผมบอกให้ท่านผู้ชมได้ทราบเนี่ยเวลาที่ฟังตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับคนพวกนี้เป็นศิลปินนะเพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขามันจะแตกต่างจากแค่คนฟังเพลงเพราะฉะนั้นบางทีนะบางที ให้บวกบ้างนะฮะอย่าให้แต่ลบต้องให้บวกบ้างว่าเขาพูดถึงตัวจริง ๆ ของเขาโดยจริงๆเขาไม่จำเป็นต้องออกมาพูดเรื่องนี้หรอกแต่วันนี้เขาพูดให้ฟังว่ามันมีความหมายกับเขามากขนาดไหนเมื่อกี้คุณบอกแล้วคุณเลือกเพลงอะไร
Man in the Mirror ค่ะ
ใหม่ครับเพลงอะไรครับที่คุณชอบที่สุด
ค่ะแต่ก่อนใหม่ก็ชอบตั้งแต่เบนก็ตามนะ หรือว่า You Are Not Alone
เบนคุณชอบไปขอเขาได้เลยนะครับ
ค่ะไม่ต้องยกให้เบนเขาเจ้าของเข้ามาแล้วนะ
ครับครับครับ
โอ้โห
ก็ You're Not Alone หรือว่า Black or White หรือ Billie Jean อะไรประมาณนี้จริงๆมันชอบหลายเพลงมากพี่แต่เราก็ต้องเลือกที่เหมาะสมกับเราด้วยเพราะว่างานนี้เป็นงานที่ใหญ่มาก
ครับ ครับ
เป็นงานที่อลังการ แล้วก็น่าจะเป็นงานที่ remember
ครับ
อยู่ในใจของคนอีกหลาย ๆ คน เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะเลือกอะไรที่แค่ just you ชอบแต่อาจจะไม่เหมาะกับ you อะไรเงี้ยอือฮึ
อ๋อเป็นยอมรับในทุกอย่างได้
แน่นอนแต่ว่าเราต้องเลือกที่ suitable กับเราแต่เรา touch ด้วยนะ เรา feel ไปกับมันด้วยจริงๆ
โอเคครับที่นาครับ
ก็หลายเพลงนะคะพี่อย่างเพลง Ben She's Out of My Life หรือว่า
โอ้ชอบมาก
I'll Be There หรือว่าจะเป็น
เออ
The Way You Make Me Feel หรือว่าจะเป็น
Heal the world
เยอะมาก เยอะมากๆเลย
Thriller ไม่ใช่
แจมแจม
อืม
โอ
นี่เลือกจาก 70
้
Heal the world
snare
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
เยอะมากเพลงเขาแบบว่าYou
อืม
Are Not Alone ใช่ไหมแล้วก็มี
Smile ก็น่ารักนะพี่โอ้ Smile นี่ชอบมาก
โอ้ Smile ชอบ ใช่แล้ว
Thriller
อ๋อ Thriller กินเข้าไปนะ
ก็เพลงไอ้ Childhood เป็นซึ่งมันพูดถึงชีวิตของเขา อันนี้แบบน่าสงสารฟังแล้วแบบว่ายิ่งฟังเนื้อแล้วยิ่งแบบว่ารู้สึกว่า
อ๋อ
โอ้ยน่าสงสารเขาอะคือ ไม่เคยมีชีวิตวัยเด็กอะ โตมาแต่ว่าเหมือนคนถูกแกล้งตลอดพี่นึกออกไหมคะ
อืม
คือตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเหมือนโดนถูกแกล้งถูกแกล้งตลอดพอเขาไปแล้วเนี่ยคือจะมานั่งเสียดายที่หลังเนี่ยมันก็สายไปซะแล้ว
อืม
คือเขาอยู่ไม่เห็นคุณค่าของเขาเท่าไหร่ มีแต่เขียนข่าวไม่ดีอะไรร้ายๆ
ข่าวร้ายๆค่ะ
อันนี้เป็นจริงที่ว่าชาวโลกเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ทราบนะครับคือรักคนตอนเป็นๆไม่เป็น
ทุกอย่าง จริงนะว่าจริงนะพี่
เออนะ
แต่ถ้าไม่
ความรู้สึกช้าไงความรู้สึกช้า
ผมว่ามันไม่ได้เป็นแต่ประเทศไทยนะผมว่าทั้งโลกเลยนะเหมือนกับว่าเวลาที่คนเป็นๆอยู่จะรักไม่เป็น
ค่ะ
เบนครับเบนชอบเพลงอะไรครับ
ครับ
อย่าบอกว่าเบนนะครับ
เยอะมากคือถ้าจะอย่างนั้นต้องถามว่าแต่ละอัลบั้มชอบเพลงอะไรบ้าง
อ๋อต้องอย่างนั้นเลย
ใช่รู้สินี่รู้จริง
เยอะมากแล้วก็ ผมจะชอบตอนที่เขาเด็กๆคือ
อืม
ฟังเพลงNever Can Say Goodbye เพลง
อืม
ใช่
Goodbye My Summer Love อะไรแบบนี้นะครับผมจะมีความสุขมากรวมถึง
อืม
Remember the Time เป็น MV แรกในชีวิตที่ผมเคยดู Michael Jackson
อืม
คือหนีคุณแม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็เปิดทีวีแล้วก็
อืมเด็กไม่ดีนะฮะอืม
ได้เห็นแล้วก็ประทับใจมากคือหลังจากตอนนั้นอยู่ป .3 แล้วก็ประทับใจเพลงนี้ตลอดเวลาทุกครั้งที่อาบน้ำหลายๆครั้งจะต้องเปิด
อืม อืม อืม
ครับ
เจล่ะครับ
คงจะ Thriller ฮะ
อืม
ถ้าเพลงนี้หลาย ๆคนคงดูมันดูแล้วแบบคือตั้งแต่เด็กผมรู้สึกว่าเฮ้ย
มันเหมาะกับคุณอ่ะ อืม หนักแน่น
ไอ้ไมเคิลมันทำได้ขนาดนี้เหรอเอาคนมาเป็นร้อยแล้วแต่งหน้าผีชุดผีลุกขึ้นมาจากศพแต่งแต่งนี้
อืม อืม อืมอืมอืม
คือผมประทับใจเพลงนี้มาก ๆ เพราะว่ารู้สึกว่าหลังจากวันนั้นดูเพลงนี้เสร็จมันมีคนทำแบบนี้ได้ในโลกแล้ว
อืม
เรารู้สึกมันเป็นไอดอลเราวันนั้น
อืมคุณ